ขออนุโมทนา พอออกไม่ออก ที่มาอุปถากอุปถัมภ์ วัด และคณะสงฆ์ วันนี้เป็นวันพระแล้วก็ ใกล้จะถึงเวลา ที่ พรรษาก็จบ อีก2 อาทิตย์ รู้สึกว่าผ่านไปเร็วมาก ก็เป็นเรื่องแปลกๆเรื่องเวลา มันผ่านแล้วก็เรามีจังหวะของกำหนดการตามฤดูบ้าง หรือตาม อาทิตย์บ้าง หรือแต่ละวันเรามีกำหนดการ ปฏิทินก็ว่าได้ แต่วันนี้เป็นวันพระ เรานึกถึงการสมาทานศีลและก็บำเพ็ญภาวนา ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักในวันพระของเราสายวัดป่า ถึงจะ ต้องกลับไปที่บ้านแต่ว่าเราก็พยายาม ที่จะรักษาให้อารมณ์ของเรามาพิจารณาพระธรรม ทั้งวันก็ได้ ให้มันได้มีจิตสำนึกถึงว่าปกติเราจะได้อยู่ที่วัด ขอให้วัดอยู่ในใจ ออกไปข้างนอกก็ได้แต่ให้มีธรรมะ ในใจ แต่เมื่อเช้านี้หน้าวัดก็มีการพูดคุยกันนิดๆน้อยๆตามปกติ อาจารย์ได้แนะนำเรื่องการนั่งภาวนาช่วงที่ง่วง เพราะว่ามันเป็นธรรมดาหากว่าเรามีกิจกรรมทางธุระของเราเยอะ เรามักจะมีความเหนื่อยบ้างความเพลียบ้าง แล้วก็เวลาที่เหลือตอนเย็นเราอาจจะตั้งใจมาภาวนา แต่ง่วงแล้ว หรือบางครั้งเราตื่นก่อนเวลาเพื่อจะได้นั่งภาวนาสักระยะหนึ่ง แต่เราง่วงเพราะว่ายังไม่มีความรู้สึกที่จะตื่นเท่าไหร่ จึงต้องมีวิธี แล้วก็วิธีหนึ่งที่อาจารย์ชอบคือใช้การพิจารณาพระธรรม จะมีหลายรูปแบบก็มีรูปแบบพิจารณา ตามอาการของร่างกายก็มี พิจารณาร่างกายพิจารณาอาการ32เป็นต้น หรือเอาบทสวดมนต์อื่นๆมาใช้ มาท่องไว้ในใจแล้วก็มาพิจารณาตามแต่ละข้อแต่ละข้อ หากว่าเราท่องได้ก็ยิ่งดีไปไหนก็ติดตัวได้ เหมือนมีธรรมในใจอยู่ตลอดไม่ต้องมี หูฟังไม่ต้องมี โทรศัพท์ไม่ต้องมีเครื่อง MP3 ไม่ต้องมีโทรทัศน์ ก็มันติดกับเราหากว่าเราได้ท่องไว้เราก็จำได้แล้วก็เอาไปไหนก็ได้ ธรรมะติดตัว อีกวิธีหนึ่งคือเราใช้ความคิดในแง่ที่เป็นบุญกุศล เช่นเรานึกถึงหลายๆคนที่ เคยมาช่วยเหลือเราที่เคยเมตตาเราเช่นพ่อแม่ หรือญาติพี่น้องหรือ เพื่อนกัลยาณมิตร ที่รู้จักกัน เรานึกถึงอุปการะคุณ โดยจิตกตัญญู แล้วเราสำรวจช่วงนี้ที่เราไม่ได้เจอคนจำนวนมาก เรามักจะจำได้ง่ายว่า เมื่อวานนี้วันนี้ได้เจอใครบ้าง เรานึกในใจ ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาเจริญในธรรม ขอให้เขาได้ปราศจากทุกข์ ขอให้เขาได้ปราศจากโรคภัยอันตรายหนี้อะไรต่างๆก็เพื่อจะได้อยู่เย็นเป็นสุข การปรารถนาดีการแผ่เมตตา เราใช้คำบอกตัวเองด้วย ว่าขอให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็สิ่งใดๆที่ได้ทำมาขอให้สมบูรณ์ สมบูรณ์ภายในตัวไม่ใช่ว่าขาดตกบกพร่องอะไร อาศัยใจที่ตั้งใจว่าจะทำสิ่งที่เป็นบุญกุศลให้เกิดขึ้น ไปละสิ่งที่อกุศล ตัวนี้เป็นการใช้การพิจารณาหรือใช้ธรรมะอบรมใจ แล้วที่เราคุ้นหูว่า ใช้ปัญญาก็ที่จริงก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็พิจารณาหัวข้อธรรมะ เท่าที่เราได้สังเกตหรือที่เราระลึกถึงโดยการจำเอา เพื่อจะอบรมใจ หรือบางครั้งเราใช้กระบวนการเช่น ใช้บทสวดมนต์เราก็แต่ละคำแต่ละคำก็สอนเรา เช่นเราใช้คำว่าคำอิติปิโสแต่ละคำก็เป็นเรื่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรือเราใช้การพิจารณาความตายมรณานุสติ มรณะธรรมองหิเอาบทสวดมนต์ ก็ได้ เราใช้ปัญญาที่เราได้ยินได้ฟังที่เราได้ท่องเอาที่เราได้ศึกษาเอามาอบรมใจแล้วก็ดูความรู้สึกของเราช่วงที่เรากำลังสอนตัวเอง เรื่องความจริงของชีวิตแค่นั้นเอง หรือเรื่องความดีงามของชีวิตที่เป็นบุญกุศลหรือที่เป็นกตัญญูกตเวทิทัตถา หรือการแผ่เมตตา แล้วแต่เราจะเอารสชาติไหนก็ใช้ให้มันได้เป็นประโยชน์ได้ ตามเวลาเรามันแก้ง่วงหากว่าเราไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้ก็เราใช้ธรรมะอบรมใจ เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ คือว่าเมื่อไหร่ที่เราได้สอนตัวเองทางปัญญา พอสมควรได้พิจารณาพระธรรมพอสมควรบางครั้งก็เกิดความรู้สึกว่า พอ เกิดความรู้สึกว่าอิ่ม หรือเกิดความรู้สึกว่าเอิบอิ่มคือว่ามีปีติ ตอนที่เราได้ ทบทวนธรรมะคำสอนที่เราเคารพ ที่เรานับถือที่เราเกิดความเลื่อมใสบางครั้งมันจะทำให้อาการของเราได้เกิดความสุขมาก ตอนนั้นมันเปลี่ยนจากความต้องการที่จะพิจารณาไตร่ตรองค้นหาอะไรต่างๆมันกลับมาอยู่แบบความสงบ มันจะมีจุดที่เราไม่ต้องคิดอะไรอีกเช่นเราดูอาการ32มาแล้ว มันเกิดความรู้สึกว่าตอนนี้ก็เงียบตอนนี้ก็พอใจกับธรรมะแล้ว เราเปลี่ยนให้อยู่กับอารมณ์สงบเปลี่ยนให้อยู่กับความสงบของเรา มันจะกลับมาสู่ที่เรานึกอยู่ว่าตอนที่เรานั่งสมาธิต้องอยู่นิ่งๆต้องดูลมหายใจ สลับกันได้ปัญญาอบรมสมาธิหมายถึงว่าเราใช้การพิจารณาใช้อารมณ์วิปัสสนาให้เกิดอารมณ์แห่งสมถะหรือ ได้เกิดสมาธิเบื้องต้น คำว่าวิปัสสนาเช่นเดียวกันกับคำว่าปัญญาที่จริงเป็นคำที่สูง มันหมายถึงว่าถ้าเราได้วิปัสสนาจริงๆก็หมายถึงว่าเราได้ เข้าถึงสัจธรรมส่วนหนึ่ง ซึ่งต้องชัดเจนว่าเราใช้วิปัสสนาเบื้องต้นเพื่อจะได้อบรมตัวเอง สอนตัวเองอะไรก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรก็เป็นไปเพื่อความทุกข์ เพราะกิเลสตัณหาของเรา พิจารณาแล้วก็ใช้วิปัสสนาคือว่ามองตามความเป็นจริง แต่เรายังไม่เข้าใจจริงแต่เราสอนโดยสิ่งที่เราได้จำไว้ที่ได้ยินได้ฟังที่ครูบาอาจารย์สอนเราก็ทบทวนบางครั้งสั้นๆก็ได้เช่นไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่หรือตายแน่ตายแน่ <laughs> นั่นนะแล้วแต่รสชาติของเราเราต้องการอะไรอะไรก็เหมาะสำหรับกิเลสของเราเราเอาไปใช้ ก็เป็นปัญญาหรือความเข้าใจเบื้องต้นที่เราใช้ในการอบรมใจของเรา ถ้าถึงเวลา ก็มันเป็นเองที่เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไร สมบูรณ์อยู่แล้ว เกิดความพอใจกับสิ่งที่เป็นธรรม ในใจอยู่แล้วเราก็ตอนนั้นเราก็อยู่นิ่งๆสมาธิมีหลายระดับเหมือนกัน สมาธิเบื้องต้นสมาธิปานกลางสมาธิสูง เราไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ให้มันได้เกิดตามธรรมชาติของมัน แล้วก็ในที่เดียวมันจะกลับกันได้เหมือนกันสมาธิอบรมปัญญาก็สำคัญเหมือนกันหากว่าเราอยู่นิ่งๆก่อน ดูลมหายใจอานาปานสติ จนที่มีสมาธิระดับใดระดับหนึ่ง ที่หลังตอนที่เรากลับมาสู่ชีวิตประจำวันกลับมาสู่การสื่อสารกับอายตนะภายนอก หรือกับบุคคลอื่น ช่วงนั้นเราก็ต้องใช้อารมณ์แห่งความสงบความเงียบเพื่อจะไม่ได้ทำอะไรที่ผิดพลาดไม่ได้ทำอะไรที่ขาดสติ ที่ไร้สาระที่ประมาท ใช้พลังแห่งความเงียบสงบที่เราได้สร้างขึ้นมาช่วงที่เรานั่งภาวนา เอาไปใช้ประยุกต์กับสิ่งที่เกิดจริงตั้งอยู่จริงแล้วก็ดับไปจริงในชีวิตของเรา คือเราจะใช้ กำลังของสมาธิอบรม ให้ปัญญาเกิด แล้วมันเป็นคู่กันปัญญากับความสงบ เราใช้ทั้งสองแทนกันใช้ให้อบรมซึ่งกันและกัน ปัญญาอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญา ถ้าคนไหนที่มีพรสวรรค์เรื่องการนั่งภาวนานิ่งๆอะไร บางครั้งก็เกิดกิเลสเหมือนกันไม่อยากยุ่งกับอะไร ไม่อยากเกี่ยวข้องกับใคร ไม่อยากเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอยู่นิ่งและใครอยู่นิ่งๆตลอด แต่มันผิดพลาดเหมือนกันต่อสัจธรรมของความเปลี่ยนแปลง ครูบาอาจารย์ที่มีพรสวรรค์ด้านนี้เขาบอกว่าเคยติดเรื่องความสงบเรื่องความที่ไม่มีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้อง เคยติดจนถึงว่าเป็นทางที่ไม่สมบูรณ์ จึงมีการเน้นเรื่องการสอนในสายวัดป่าเรื่องวิปัสสนาเรื่องการเข้าใจมองทะลุว่าสัจธรรมของชีวิตมันปรากฏที่ไหนบ้าง มันเป็นเรื่องที่เราได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดบ่อยๆว่าที่ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และความทุกข์การพิจารณาอริยสัจสี่ เช่นเราก็สร้างปัญหาให้เราเองโดยการยึดมั่นถือมั่น โดยการไม่ปล่อยวาง ก็ เราใช้ทั้งสองด้านพยายามใช้ ปัญญาเท่าที่มีแล้ว ให้มันได้เกิดความเงียบสงบ และความเงียบสงบเท่าที่มีแล้วเราใช้ให้เกิดปัญญาอีกระดับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นมันจะบวกกัน จนถึงเราถนัดเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นธรรมะ ที่จริงธรรมะทั้งหมดก็ไม่ได้แบ่งกันว่าเป็นสมถะหรือวิปัสสนาเป็นธรรมะเท่านั้นเป็นธรรมชาติที่จริงพระพุทธเจ้า ตอนที่ท่านมานั่งภาวนาท่านคงไม่ได้มีคำศัพท์แบบนี้ท่านก็ใช้สติต่อเนื่องให้ เกิดสติเกิดการรู้ตัวต่อเนื่องในที่สุดที่มันปรากฏมันเป็นการ อบรมซึ่งกันและกันระวังส่วนที่เป็นความนิ่งสงบกับส่วนที่อยู่ในกระบวนการของชีวิต ที่จะมองชัดแล้วในที่สุดท่านก็เข้าใจเกิดความเข้าใจจริง ซึ่งเราใช้ตามที่มันเหมาะสมสำหรับสถานการณ์ของเรา หากว่าเรามีธุระเยอะๆเราจะสั่งตัวเองให้อยู่นิ่งๆอาจจะยาก จึงใช้ปัญญา ในการหาวิธี ให้ธรรมะเกิดในใจแล้วก็ธรรมะเกิด เป็นบางส่วนเราจะมีความรู้สึกว่าเปลี่ยน จากความวุ่นวายความนึกคิดปรุงแต่งมันหลงตัวมาอยู่นิ่ง นิ่งๆแล้วก็เราอาศัยความนิ่ง ต้นที่มันจบเรื่องนี้ ลืมตาแล้วก็สดชื่นเราจะมองออกได้ว่านี่คืออะไร คนนี้มีอะไรบ้างอะไรที่มาสอนเรา สิ่งเหล่านี้ก็มาอบรมเรายังไงเราก็ดูออกได้ไม่ต้องหลีกเลี่ยงอะไรเพราะว่าเรามีกำลัง ของคนใจเย็นก็ว่าได้หรือใจนิ่งก็ว่าได้ไม่ตื่นเต้นไม่วุ่นวาย ซึ่งเราใช้ทั้งสอง แต่วันนี้วันพระเราก็ใช้เป็นวันกรรมฐานกันและกัน ระดับใดก็ตามก็ระดับที่เรา เหมาะสำหรับเราในแต่ละช่วงหากว่าเราอยู่ในวัด อาจจะอยู่ปราศจากธุระก็ได้หากว่าเราไม่ได้อยู่ในวัดแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านหรือในที่ทำงาน เราต้องมีธุระแต่ขอให้ประกอบธุระนั้นด้วยปัญญา ให้อบรมใจไปด้วยเราก็ทำโดยความเย็นโดยความ สบายไม่ปรุงแต่งไม่เพิ่ม ไม่ก่อปัญหา แล้วก็หากว่าเรามีเวลา ที่จะนั่งนิ่งๆก็เราต้องดูว่าช่วงนี้มีกำลัง ทางร่างกายเพลียไหม ทางจิตใจสดชื่นไหม ต้องเสริม กระตุ้นเราเองในทางที่เหมาะสำหรับเรา ถ้าเราพร้อม ก็มันจะบอกเองนะบางครั้งก็เราคิดว่าโอ้วันนี้ไม่ได้อะไรวันนี้คงมันเสียเวลาเปล่าถ้าเรานั่งสมาธิง่วงอย่างเดียว แต่หากว่าเราจับประเด็นถูกอาจจะเกิดความสดชื่นแล้วมันกลับมาเป็นความรู้สึกพิเศษก็ได้ ซึ่งบอกไม่ได้ก็ต้องอาศัยปัญญาอยู่ตลอดในการกระทำของเรา ในการเลือกว่าใช้วิธีไหน จะได้ปฏิบัติธรรม วันนี้เป็นวันปฏิบัติธรรมจึงฝากไว้ให้พิจารณา เป็นการบ้านเพราะเราไม่ได้อยู่ที่วัด <laughs> เป็นการบ้าน <laughs> ที่ต้องทำตามความเหมาะสมของแต่ละคน ขออนุโมทนาด้วย